โอเคพร้อม 3 2 1วันนี้จะรู้สึกว่าวิ่งดีกว่าวันก่อนนะ GPS มันจับแม่นขึ้นนะฮะ 3 2 1 ไป
And it's cool, yeah, 'cause you know it's good, oh baby. We'll never get old.
อ่ะเดี๋ยว ลองไปขับ500ดู จับ feeling อย่างที่บอกว่าจำ feeling เดิม500ไม่ได้แล้ว เอาจริงๆผมเคยไปเอา500คันนี้ไปลองขับดูแล้วแบบนิดหน่อยนะ ก็รู้สึกถึงความต่างอยู่ในช่วง เกียร์4พอเปิดคันเร่งมาแล้วรถมันยังมีแรงทั้งที่ ก่อนหน้านั้นจำได้ว่ามันไม่ได้มีแรงมากขนาดนี้ อันนี้มันเหมือนมันแรงขึ้นอีกนิดหน่อย อันนี้ส่งจากแฟลชกล่องและสเต็ปอย่างที่บอก แต่แม่งเบาะโคตรกว้างเลย ไม่ชิน นั่งโคตรสบายเลยเว้ย แฮนด์สูงดีมาก ไปเดี๋ยวไปลอง test กันดูนะฮะ เสียงท่อนินจาดังกว่าอีกครับ เฮ้ยคลัตช์ไอ้นั้นนุ่มว่ะ TWM นุ่มเหมือนกันนะเนี่ย โอเคปิดช่องลมที่ปากลมจะได้เข้าหน่อยๆ นั่งโคตรสบายเลย CBR 500 <laughs> เบรกหน้าโคตรจึกเลยนะ เครื่องโคตรนุ่มนิ่ม แต่ก็ไม่ได้นุ่มนิ่มเหมือนเดิมแล้วนะ ถ้าเทียบกับเดิมๆนะ โอ้ยแต่ช่วงล่างยังย้วยอยู่เลยคันนี้ เพื่อนผมยังไม่มีแพลนว่าจะเอาไปทำนะช่วงนี้ยังก่อน ช่วงล่างก็จะยังย้วยๆอยู่ ลองซัดเกียร์หนึ่งหน่อย มันเป็นความรู้สึกดึงที่แบบดึงตั้งแต่ในรอบต่ำ ถ้านินจามันต้องรอบสูงกว่าหน่อยนะมันถึงจะเริ่มดึงนะ อันนี้คือรู้สึกได้เลยว่าเครื่อง500มันออกแบบมาให้มีแรงบิดในรอบต้นจริงๆ เนี่ย เกียร์สี่พอเปิดคันเร่งแล้วมันยังรู้สึกว่าเหมือนมันมีแรงชูดออกไปอีกทั้งที่ผมจำได้ว่าเดิมๆมันไม่เป็นอย่างนี้นะแบบ อันนี้คือข้อแตกต่างที่แบบรู้สึกได้นะ เสียงท่อก็ไม่ได้ดังมากนะดังเพราะดี โอ้ย พื้นไม่เสมอกัน เข้าเกียร์ว่างง่ายจัง
ไม่ชินแฮนด์เลยเหรอ
ฮะ
ไม่ชินแฮนด์เลยเหรอ
แฮนด์หมอบไงน้อง
ครบเลย
แฮนด์หมอบยังไงล่ะ อันนี้โคตรสบายเลย ซับ
เวลาเลี้ยวไม่ชอบหรอเดี๋ยว เวลาเลี้ยว
มึงต้องระวังเวลาเลี้ยว รอติดไฟแดงฮะ คลัตช์นี่คือเดิมๆมันก็นิ่มอยู่แล้วนะพอมาใส่ TWM มันก็อาจจะนิ่มขึ้นนิดนึงอาจจะได้ความลื่น ความ smooth ที่เพิ่มขึ้นแต่ว่าความนิ่มก็พอๆกันนะกับคลัตช์เดิม แต่ว่าผมชอบไอ้ตรงเนี้ยมันไอ้ตัวปรับเนี่ยมันปรับแบบ ปรับได้ง่ายอ่ะคือไม่ต้องใช้คีมในการหมุนล็อกอะไรเงี้ยมันใช้นิ้วบิดได้เลยนะ ปรับเคยลองปรับดูแล้วโคตรนิ่มชอบตรงเนี้ย มือคลัตช์นะชอบอันนี้มากสุดแล้วที่ปรับ อันนี้มี สำหรับปรับระดับมือได้ด้วยนะตรงนี้เป็นเม็ดปรับระดับ ของอิตาลีนี่มันดีจริงๆให้ตายสิ รอบปลายมันก็ไม่ค่อยมีแรงอ่ะเนอะ CBR 500 เพราะแรงมันจะมาอยู่ในรอบต้นอยู่แล้วแต่ถามว่าแรงกว่า ก่อนแฟดกล่องไหมใช่นะแรงกว่านิดหน่อย คือแบบตอนนี้บางอย่างมันสวนทางกันน่ะ ช่วงล่างรถนิ่ม slipper clutch นิ่ม แต่ว่ารถ ความแรงเครื่องยนต์มันดันแรงมันแบบมันรู้สึกแบบ มันไม่ได้ ดูโหดไปซะทุกด้านนะยังมีความนิ่มของช่วงล่างแล้วก็ slipper clutch ที่มันมาทำให้รถยังดูแบบไม่ก้าวร้าวมากเกินไปนะเมื่อเทียบกับกำลังรถที่แบบไปปลดกล่องไปแฟดกล่องมาแล้วเนี่ย ยังเป็นรถที่ friendly กับ user ยังใช้ทุกวันได้อยู่เพราะว่าขนาด Ninja 650 ผมก็ยัง ใช้ไปซื้อข้าวเหนียวไก่ <laughs> ยังใช้ไปซื้อข้าวซื้อขนมอะไรปกติอยู่เลยนะ แน่นอนว่า500คันนี้ก็ใช้ทุกวันได้นะ daily use ได้เลยสบายๆยังประหยัดน้ำมันอยู่นะถือว่าประหยัดอยู่ ไม่ได้กินน้ำมันมากจ๋าๆเป็น4สูบนะ หลังจากปลดกล่องมาก็อาจจะกิน ไล่ๆกับ Ninja 650 นั่นแหละแต่มันยังอยู่ในเกณฑ์ที่ ประหยัดอยู่ feeling ตอนโค้งก็จะ สบายๆ ถ้าเป็นนินจาผมมันจะพับโค้งได้มั่นใจกว่าเพราะว่าแฮนด์ มันจะแบบก้มหมอบกว่านี้แล้วก็พับเข้าหาตัวมากกว่านี้ กำลังมันอยู่ในรอบต้นจริงๆนะ คือพอลากไปแบบรอบสูงๆหน่อยมันก็ ไม่ได้อั้นเท่าเดิมๆอ่ะ แต่กำลังคือมันไปอยู่ในรอบต้นนะฮะ มันบิดติดมือขึ้นนะ เนี่ยเกียร์สี่พอกระแทกคันเร่งก็ยังรู้สึกว่ารถมันยังมีการดึงออกไปอีกนิดนึงอ่ะ มาลองเบรกเบมโบกันดีกว่า โอ้ยหนึบแบบหนึบเอาอยู่ เนี่ยดูนะ โอ้ หนึบ เบมโบรบาเลมบาโรเอาอยู่ เดี๋ยวสถานีต่อไปข้างหน้าเราจะลอง test 0 ถึง 100 และ 1เขาเรียกอะไร1/4ไมล์ quarter mile 402 เมตรนะ ลองเทียบกับ Ninja 650 อย่างที่ผมบอกไปนะ โดยใช้แอปเดิมที่ผมใช้เลย Drag Racer ปีดอะไรวะ บิดกันหน่อย เสียงท่อเร้าใจดีจัง ยังคงยืนยันนะว่าผมชอบเสียง CBR 500 มากกว่า Ninja 650 คลิปก่อนผมก็มาเริ่มสตาร์ทตรงนี้นะตอนทำ ลอง test 0 ถึง 100 นะ วันนี้เราจะเริ่มจากตรงนี้เช่นกันแต่ว่าจะลองเอา Ninja 650 ไปวิ่งก่อน เพราะว่าจะได้เก็บไฮไลท์ให้อยู่ที่500อะไร
กูนึกว่าไฟเลี้ยว <laughs> เหี้ยแม่งเกิดเป็นแต่
อ๋อ กูนึกว่าอะไร มาเดี๋ยวลองดูว่า Ninja 650 0 ถึง 100 แล้วก็402 เมตรวันนี้วิ่งกี่วินาทีนะ ในสภาพอากาศที่เมฆน้อยกว่าวันก่อน แล้วพอ Ninja เสร็จเดี๋ยวจะลองเป็น CBR 500 ดูว่ามันห่างกันแค่ไหนโดยประมาณนะ อย่าไปจริงจังมากนะ แค่เทียบให้เห็นแบบคร่าวๆโดยประมาณ
เอาคำ
เพราะแอปมันมีการแบบ delay อะไรของมันอยู่แล้วนะ ถ้าจะให้เป๊ะจริงๆก็ต้องไปซื้อแบบ ตัวจับเวลาของ Tissot ที่เขาใช้ใน MotoGP อ่ะประมาณนั้น ซึ่งเราจะไม่ลงทุนขนาดนั้น ยกเว้นมีใคร
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ให้นะฮะ <laughs> ต้องมีคนสปอนเซอร์ให้นะ ถ้าเราจะเล่นใหญ่ขนาดนั้น
แต่เขาก็น่าจะ
ไม่ได้ว่ะต้องแนวนอน แนวตั้งกูมองไม่เห็นจอ เชี่ยอะไรครับเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเริ่มจาก Ninja 0 ถึง 100เดี๋ยวจะขยับไปข้างหน้าก่อน โอเค reset เดี๋ยวผมจะขึ้น ข้อมูลให้นะว่าวิ่งเท่าไหร่เป็นตัวหนังสือเหมือนเดิมนะ โอเค พร้อม 3 2 1 วันนี้จะรู้สึกว่าวิ่งดีกว่าวันก่อนนะ GPS มันจับแม่นขึ้นนะฮะ 402 เมตร 13.1 วิที่ความเร็ว 165 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน 0 ถึง 100 อยู่ที่ 5.2 วิ เดี๋ยวไปดู CBR 500 กัน ดูเทิร์นกลับก่อน กูฝากมึงจดหน่อยดิ ฝากจดไอ้นี่หน่อยดิ อ้าวแม่งหายไปไหนแล้ววะ ถ่ายไว้ก็ได้
มึงไม่แคปหน้าจอไว้วะแต่ว่า
เดี๋ยวแคปจอ แล้วก็เดี๋ยวมาดูของ CBR 500 กันนะว่า แตกต่างกันขนาดไหน แต่บอกแล้วนะว่าอย่าซีเรียสนะมันคงไม่แรงเท่า650หรอก
ถ้าแรงเข้า650ก็ไม่
ถ้าแรงเท่า650แม่งปลดกล่องกันทั้งประเทศไทยแล้วจริง ใส่กันได้ไหมวะเนี่ย ได้ดิโบเมาส์เหมือนกัน
มันเป็นอะไรเป็นแบบ global เลย
เขาใช้แบบสากล universal นะ อะไรครับลุงว่าไงนะ อะไรนะลุงอ๋อแรงกับบ้า แม่งโคตรสูง โอเคเอาอย่างนี้แล้วกัน คันนี้แนวตั้งได้คันนู้นแนวตั้งไม่ได้นะ เมื่อกี้คร่าวๆ0ถึง100 5.2 นะแล้วก็402 เมตร 13.1 มาดูกันว่าถ้าเป็น CBR 500 ล่ะ รีเซ็ตก่อน ต้องให้ข้างหน้า ข้างหลังโล่งๆก่อน ผมจะเริ่มจากตรงนี้ โอเค รีเซ็ตใหม่3เดี๋ยว motorcycle มา <laughs> motorcycle มาอีกแล้ว3 2 1ไป ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้เมื่อกี้ แม่งมีวัวโผล่มาระหว่างทางอยู่กลางถนนผมเลยต้องเบรก เดี๋ยวต้องลองใหม่402 เมตรยังวิ่งไม่ถึงนะ เสียดายจัง เดี๋ยวไปวิ่งใหม่เลนนู้น เอาใหม่ ไม่เป็นไร <laughs> ถนนสาธารณะก็งี้แหละ แต่จริงๆอุ้ยตกใจ แต่จริงๆมีค่า0ถึง100ก็พอแล้วนะ402เมตรมัน ไม่ได้สำคัญอะไรนะ แต่ผมยังออกตัว500ได้ไม่ค่อยคล่องเพราะว่ามันไม่ชินจังหวะระดับคลัตช์อะไรเงี้ยมันเป็น ความแตกต่าง กับ Ninja 650อ่ะลองดูใหม่นะเผื่อจะถึง402เมตร ลืมดู0ถึง100เลยเมื่อกี้ตอนถึง100อ่ะมันใช้ระยะทางเท่าไหร่วะ รีเซ็ตใหม่ ข้างหลังโล่ง3 2 1ได้มาแล้วค่าของ CBR 500ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ ขาไปวัวข้ามถนนเหมือนเปรตเลยทั้งฝูงเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี้ก็วันนี้
ตกใจกูต้องเบรกแม่นชนวัวเขาตายเดี๋ยวชิบหาย
ไม่ใช่เขาอีตายเราอีตายกัน
เฮ้ยเนี่ยเอารูปมาดูดิเทียบรูปดีกว่าตื่นเต้นกว่า เมื่อกี้0ถึง100ของ Ninja 650
เหนื่อยวะเนี่ย
คือ 5.2 วิ ของ CBR 500 คือ 6.3 อ๋อห่างกันประมาณวิหนึ่งเลย โดยประมาณ แล้วก็พอเป็น 402 เมตรนะของ Ninja 13.1 ของ CBR จะอยู่ที่ 14.3
เหมือนต้นกัดกว่านะ
มันห่างกันก็ประมาณ 1 วิ ลองดูที่ 20 นี่0ถึง 20 อ่ะ Ninja 2.6 แต่ CBR 1.9 CBR ไวกว่าพอมา0ถึง50 0ถึง50อันนี้ CBR ก็ไวกว่านะ CBR ใช้ไป 2.8 แต่ Ninja ใช้ไป 3.5 พอขึ้นมา 80 พอขึ้นมา 80 ตอนนี้ Ninja ไวกว่านะ
วันนี้ชักยาวไง
ใช่ต้นบอกแล้วว่า500มันชักยาวมันจะได้ต้นนะ เหมือนตอนขับก็รู้สึกว่าต้นมันดึงกว่าคือต่อให้ Ninja มัน650 cc 650ก็จริงแต่แบบต้น CBR มันรู้สึกดึงมือกว่าติดมือกว่า เนี่ยอันนี้คือข้อแตกต่างโอเค สรุปแล้วต้น CBR แม่งได้วะช่วงแบบไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ พอขึ้น 80 ก็ Ninja จะไวกว่าอยู่ 0.4 ถ้าอ้างอิงข้อมูลจากในแอปทั้งหมดนะ Ninja จะเริ่มมาไวตอน 80 แต่ช่วง 0 ถึง 20 0 ถึง 50 อะ CBR ไวกว่า ใช้เวลาน้อยกว่า สรุปแล้ว พอเป็น 0 ถึง 100 หรือ quarter mile ก็จะห่างกับ Ninja อยู่ประมาณ 1 วินาทีนะฮะ ก็ไม่เยอะ ถือว่าทำได้ดี แต่ตอนต้นนี่แบบเห็นความต่างจริงๆว่า CBR มัน ชักยาวไง มันต้นมันดึงกว่าจริงๆ แบบเห็นได้ชัดเลย สรุปก็คือแรงกว่าเดิมไหมถามความรู้สึกมึง
แรงกว่าเดิมมันไม่ได้
นิดนึง
อะไรขนาดนั้นคือ
ก็นิดหน่อย
เออมันแรงรู้ว่าแรงกว่า แต่ว่ามันจะไปเท่ากับ เครื่องที่มันใหญ่กว่ามันไปไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่า
เออใช่ มันก็ได้ในแบบระดับของ 500อ่ะมันก็แรงกว่าเดิมนิดหน่อย
เอาเป็นว่าขับไปดูทำง่ายๆอ่ะ
แต่ไม่รู้แบบวัดกับ Ninja 400 เดิมๆมันจะเป็นยังไง อันนี้ไม่รู้นะ ผมคงไม่ทำ น่าจะต้องลองไปดูช่องอื่นอาจจะมีก็ได้นะ เพราะ Ninja มันไม่รู้อะน้ำหนักมันเบาด้วยไง ต้นมันก็เท่าที่ดูมาในคลิปนะ ต้นมันก็ ออกตัว 500 ก็ต้องตามเนาะ
เพราะว่ารถมันเบาไง
เออ มันได้เรื่องน้ำหนัก Ninja 400 นะ
หลายกิโลนะแต่ว่า
สำหรับใครที่อยากไปดู ใครอยากรู้ว่าถ้าเทียบกับ Ninja 400 เป็นไงก็ลองดูใน YouTube อ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า
มีคนทำอยู่แล้วทั้งแบบ500แฟลชกล่องแล้วก็500ไม่แฟลช
เดิมๆด้วย
เออมีครบเลย
ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ แฟลชกล่องมาแล้วก็แรงขึ้นจริง ช่วงต้น ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ใช้เวลาน้อยกว่า Ninja 650 แล้วก็ประหยัดน้ำมันกว่า กินน้ำมันกว่า Ninja 650 นิดเดียวไม่ถึง 0.5 กิโลลิตรตอนที่วัดกันที่ไปหาดใหญ่นะ แล้วก็กินน้ำมันกว่าเดิมก่อนปลดกล่องประมาณ 1-2 กิโลเมตรต่อลิตร กิโลลิตรแค่นี้ นิดหน่อย สรุปแล้วเจ้าของ happy ก็ต้อง happy นะเฮียปลดมาแล้ว <laughs> ไม่ happy ไม่ได้ปลดมาแล้วนะ
เออ
ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้อาจจะค่อนข้างยาวหน่อยนะเพราะว่ามันรายละเอียดมัน เยอะพอสมควร โอเค สำหรับใครสงสัยอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ได้นะเผื่ออันไหนตอบได้เดี๋ยวจะตอบนะ พวกข้อมูลอะไรเงี้ยอันไหนตอบได้เดี๋ยวจะมาตอบให้แล้วกัน ผมว่าคลิปนี้ไว้แค่นี้ เดินทางกลับดีกว่ามาซิ่งรถชาวบ้านเขารำคาญแล้วไป ผมลืมบอกทุกคนไปว่าเมื่อกี้ตอนที่ผม test 0 ถึง 100อ่ะ น้ำมัน Ninja ในถังนะกระพริบนะแต่ว่าของ500นี่ยังมีไม่แน่ใจว่ากี่ขีดแต่ว่าเยอะกว่า Ninja แน่นอน แล้วก็ผมยังออกตัวได้ไม่ดีเท่ารถตัวเองด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าคนออกตัวดีๆเป็นเนี่ย น่าจะได้เวลาที่ดีกว่านี้นะสำหรับในช่วงออกตัวของ500นะ ประมาณนี้แล้วกันโอเคได้เวลาไปจริงๆแล้ว